โรคมะเร็งกระเพาะอาหารเกิดจากเนื้อเยื่อในกระเพาะอาหารเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นมะเร็ง โดยมักจะเกิดจากการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งมีสิ่งที่กระตุ้นได้แก่การสูบบุหรี่ การติดเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรในกระเพาะอาหาร แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้โดยไม่ได้ผ่านการอักเสบนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราแก้ไขไม่ได้ อันได้แก่ เพศชาย อายุที่เพิ่มขึ้น หรือมีประวัติคนในครอบครัวโดยเฉพาะญาติสายตรงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ สำหรับการป้องกันการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ เราต้องกลับไปดูที่ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดค่ะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ เรามีปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถป้องกันได้นะคะ อันได้แก่การสูบบุหรี่นะคะ การ ตรวจหาเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรแล้วก็รักษาเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรก่อนที่มันจะกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นต้นค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ที่ยังไม่ได้มีข้อมูลแบบชัดเจนมากนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารค่ะ อาหารกลุ่มที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้เป็นปัจจัยเสี่ยงโดยตรง ได้แก่อาหารในกลุ่มที่เป็นอาหารหมักดอง อาหารที่ใส่สารแปรรูป สารเร่งสี เช่น ไส้กรอก แหนม หรือว่าอาหารที่รสเค็มจัด นะคะ อาหารเหล่านี้จะมีสารที่เรียกว่าไนโตรซามีน ซึ่งจะเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ สารเหล่านี้จะไปกระตุ้นเซลล์ปกติที่อยู่ในกระเพาะอาหารให้กลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ ดังนั้นหากทำได้เราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้นะคะ เพื่อลดโอกาสการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ การวินิจฉัยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมีได้วิธีเดียวนะคะ คือการส่องกล้องกระเพาะอาหาร เพื่อไปตัดชิ้นเนื้อนำไปตรวจวิเคราะห์ทางพยาธิวิทยาค่ะ หากท่านทราบว่าท่านเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะท่านอาจจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะแรกๆ ซึ่งถ้าเป็นระยะแรกสุดเลยเนี่ย เราสามารถรักษาโดยการตัดเลาะเนื้อเยื่อร้ายนั้นออกจากกระเพาะอาหารได้โดยการส่องกล้องค่ะ ท่านจะไม่มีแผลใดๆบนหน้าท้องเลยนะคะ แต่หากไม่สามารถตัดเลาะมะเร็งกระเพาะอาหารนั้นออกได้โดยกล้อง เราก็ยังสามารถตัดมะเร็งกระเพาะอาหารโดยการส่องกล้องเจาะหน้าท้องนะคะ โดยศัลยแพทย์ เราก็ยังมีวิวัฒนาการที่สามารถใช้เคมีบำบัดร่วมกับการฉายแสง กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่จะทำให้ท่านผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีเหล่านั้นไปได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านนะคะ หรือว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงดีก็ขอให้ ไม่เป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร หรือถ้าเป็นจริงๆก็ขอให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารที่พบในระยะแรก ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ